สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ ของเล่นไดโนเสาร์นะครับ ไปเดินดูตามตลาดนัดมานะ ก็เจอชุดนี้มา มีอยู่2แบบนะ2แผง เป็นพลาสติกหมดนะ ใช้ชื่อว่า Planet Dinosaur ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะ มีป้ายมาให้ด้วย มีไข่พลาสติกมาให้นะ แต่เป็นไข่เล็กๆนะ เล็กกว่าชุดก่อนหมดเลย และไดโนเสาร์นี่ก็เป็นยางนะ เป็นยาง คือแรกๆมาผมดูเหมือนพลาสติกนะ แต่อันที่จริงเป็นยาง ตัวเล็กกว่าชุดก่อน แต่ให้มาหลายตัวอยู่ ต้นไม้ก็เป็นพลาสติกนะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ถ้าซื้อมา2ชุดก็จะไม่ซ้ำกันเลย ยังมีป้ายมาให้ด้วย Planet Dinosaur ไข่พลาสติกก็ให้มานะ ไดโนเสาร์ก็เป็นยางเหมือนกัน ชุดนี้เป็นยางเหมือนกันเลย ให้มาไม่ซ้ำกันเลยนะ ทั้งชุด เดี๋ยวงั้นผมจะมาจัดฉากให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ งั้นคราวนี้เราก็จะมาดูโดยรวมกันนะครับ อย่างที่เห็นนะ ถ้าเอา2ชุดมารวมกันก็จะได้ชุดสวนไดโนเสาร์ชุดใหญ่ๆเลย ก็ชุดหนึ่งก็จะมีไข่มาให้อย่างละคู่นะ ต้นไม้อย่างละต้น แล้วไดโนเสาร์ชุดหนึ่งก็จะมีคอยาวอย่างละตัวนะ ถ้าเอามารวมกันก็จะได้คอยาว2ตัว สามเขานี่ก็จะให้มา2ตัวเหมือนกัน สเตโกนี่มีตัวเดียวนะ แต่มาให้กับ2ขา ทุกเซตก็จะมีมาให้2ขานะ อย่างละตัวถ้าเอามารวมกันนะครับ ลองไปหาเดินดูตามตลาดนัดนะครับ ทุกอย่าง20 บาทนะ เซตนี้ ลองไปหาเดินดูนะครับ จะเห็นมีอยู่นะ คลิปหน้าก็ กลับมาเจอกันใหม่ครับ